รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ระฆังกังวานสัญญาณบ่งชี้ รายการผลงานที่ดีล้วนมีสื่อธรรมสาร ดื่มด่ำธรรมรสล้วนน่าจดน่าจำเหมาะสมกับคำธรรมะคือคุณากร
ท่านผู้ชมคะ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เบื้องหลังของดิฉันณขณะนี้นะคะ คือภาพที่ชินตาคนกรุงเทพนับล้าน บนท้องถนนแห่งชีวิต ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ปะปนกับความสับสนวุ่นวาย ผู้คนบนรถไม่ว่าจะอยู่ในรถเก๋งคันโก้ ราคานับแสน นับล้าน ผู้คนบนรถเมล์โดยสารที่เดินทางโดยอาศัยเศษสตังค์เพียงไม่กี่บาท หรือแม้แต่ผู้คนริมทางค่ะ ที่ต้องปากกัดตีนถีบ หาเงินหล่อเลี้ยงปากท้อง ทุกชีวิตต่างต้องมุ่งหน้าดิ้นรนบนวิถีของตนเอง โดยแทบไม่มีเวลาหันมามอง หรือสนใจชีวิตอื่นๆ รอบข้าง รอบตัว แต่ชายหนุ่มที่รายการธรรมะคือคุณากรจะพาไปพบในวันนี้นะคะ เขากลับสนใจและก็มองเห็นในคุณค่าชีวิตของผู้อื่น คุณค่าที่แม้แต่เจ้าของชีวิตเองก็ยังแทบมองไม่เห็น เพราะพวกเขายังอ่อนเยาว์และก็ถูกสังคมจัดให้เป็นคนชั้นล่าง เป็นเด็กเร่ร่อนค่ะ เป็นเด็กข้างถนน เป็นเด็กที่ขาดโอกาสทางด้านการศึกษา แต่ชายหนุ่มคนนี้ก็ยินดีนะคะ ที่จะทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อจุดไฟความหวัง จุดพลังความคิดให้กับเด็กด้อยโอกาสกลุ่มนี้ โดยไม่หวังรางวัลหรือมูลค่าสิ่งตอบแทนใด ๆ นอกจากความดีงามและความสุขที่ส่งออกมาจากประกายตาและรอยยิ้มของเด็กๆ พวกนั้นค่ะ เขาคือครูเซฟ
ส่วนน้อยที่จะมีคนมาดูเราแบบเนี้ย ส่วนน้อยนะ ไม่ค่อยมีไม่มีเลยมีครูเซฟนี่แหละที่มา
อ๋อเขาก็ช่วยเหลือแบบว่าเด็กไม่มีการศึกษาเรียนอะไรอย่างเงี้ยไป ขอช่วย ไปขอบอกคุณครูได้แล้วคุณครูก็จะช่วยให้เด็กๆได้เรียนหนังสือถ้าไม่มีพวกคุณครูหนูพวก ลูกๆของหนูก็ไม่มีกันได้เรียนนะคะ ไม่มีข้าวกินไม่มีอะไรกินก็โทรศัพท์บอกว่าไปบอกครูได้อะไรอย่างเงี้ย นั่งรถไปหาครูเขาได้คุณครูก็จะช่วยให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะเงินเดือนน้อยก็จริงนะครับแต่ผมมองว่ามันมีความมั่นคงทางจิตใจผมได้ช่วยเหลือเด็กๆนะครับกลับไปบ้านเนี่ยคง ไม่มานั่งคิดว่าเฮ้ยขาดทุนกำไรเท่าไหร่ มันไม่ต้องคิดคือที่ได้ก็คือ มีสุขภาพจิตที่ดีที่จะพร้อมที่จะนอนหลับแล้วก็ตื่นมาพรุ่งนี้ตี 4อย่างมีความสุข
ทุกวันในช่วงเย็นๆ ถ้าหากเราผ่านไปแถวแยกอโศก เราจะพบกับครูเซฟ เดินย่ำบนฟุตบาท พร้อมกับเป้คู่ใจที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์เครื่องใช้ของกิน เพื่อนำไปฝากลูกศิษย์ใต้สะพานลอยค่ะ ครูเซฟ สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรคะ เหรอคะ เป็นลูกศิษย์ครูเซฟเหรอคะ ครูเซฟมาสอนเด็กๆทุกเย็นเหรอคะ
ใช่ครับ 4-5 โมงเย็นก็จะเข้ามาช่วยเหลือเด็กๆในพื้นที่อโศกครับ
ตอนนี้มีประมาณกี่คนคะน้องๆที่เป็นลูกศิษย์ของครูเซฟ
ตอนนี้เพื่อนๆเยอะไหมครับ
6-7 คน 6-7 คนอ๋อครูเซฟทำงานอยู่ที่
6 7 8 เขาครับ อยู่ที่ศูนย์เมอร์ซี่ที่คลองเตยครับ
ค่ะ เป็นศูนย์ที่ดูแลเด็ก
ทำหลายส่วนแต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยครูข้างถนนก็จะดูแลเด็กเร่ร่อนเด็กด้อยโอกาสเด็กในชุมชนประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเด็กคนไหนที่พร้อมเราก็จะพาเข้าสู่บ้านเมอร์ซี่หรือเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันนะครับเช่นถ้าเป็นหลิว เราก็ช่วยเหลือในเรื่องของ ผมเอาของใช้อะไรมาให้เขาประมาณนั้นนะครับ มันแล้วแต่กรณีครับก็เขาอยู่กับครอบครัวอยู่กับแม่ด้วย ก็เลย เอาแป้งแล้วก็ยาสีฟันมาให้เขาเนี่ยครับ รับไว้
รับไว้เลยขอบคุณครับ
เลย สองคน มีนี่ด้วยมี สบู่
ครูเซฟจบอะไรมา
จบดนตรีมาครับจบที่สงขลามาครับ
เหรอคะแล้วทำไมมาอยากเป็นครูอะคะ
ก็ผมว่าเป็นงานที่ท้าทายดีครับคือเมื่อก่อนผมเป็นครูแล้วก็สอนดนตรีมันสอนลูกคนรวยครับข้างล่างมันจะมี ชุมชนแออัดยังไงล่ะมันเห็นความแตกต่างระหว่างลูกคนรวยแล้วก็เด็กในชุมชนแออัดก็เลยสนใจงานด้านนี้แล้วก็ มาทำงานด้านนี้ตอนแรกตั้งใจจะมาทำแค่วันสองวันแต่ตอนนี้ก็ผ่านมา10 ปีแล้วครับ
มันผ่านมา10 ปีแล้ว เด็กที่โตที่สุดอายุเท่าไหร่คะคุณเซฟ
คือเราดูแลเขามาตั้งแต่เด็กจนโตครับ ปุ๋ยอันนี้พี่ปุ๋ยอายุเท่าไหร่ละ
24
24แล้วก็แล้วเราก็มาช่วยเหลือเรื่องของครอบครัวเรื่องของที่บ้าน เขา หลิวก็ดีเราตามไปถึงที่บ้านว่าเขาทำอะไรอยู่ที่บ้านที่บ้านเขาประกอบอาชีพอะไรบางคนเรียนแค่นิดเดียวแล้วก็ต้องออกมาช่วยเหลือพ่อแม่กลางคืนมาขายดอกไม้มาเช็ดกระจกรถบางทีมันทำให้เราคิดว่าเขาเอาเวลาช่วงไหนไปนอน แล้วก็ต้องตื่นมาแต่เช้าเพื่อจะไปเรียนหนังสือ เรายังทำยากเลยนี่เด็กอ่ะบางทีอ่ะหลิวเขายังบอกครูด้วยซ้ำไปว่าเนี่ยเขาได้เงินมาแล้วก็ให้พ่อให้แม่ เพื่อที่จะ ให้เขามาไปเรียนในวันรุ่งขึ้นนะครับมาแบ่งให้พี่ให้น้องอะไรประมาณนี้ในความเป็นเด็กผมว่าเขาก็ยังมีรายละเอียดที่มีความใส่เสื้อคือเด็กมันเซื่อครับ เด็กมันมีความจริงใจอยู่มันต่างจากผู้ใหญ่ตรงนี้แหละ บอกไม่ถูก
การใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนเป็นเรื่องที่ลำบาก ต้องถือว่าอันตราย แต่น้องที่สามารถจะอยู่ได้ในวัยเท่านี้ถือว่าเก่ง
ใช่ครับ
เซฟมาทำอะไรคะ
เนี่ยเขามาช่วยเหลือมา ถามความเป็นอยู่มาให้ของใช้ครับแล้วเขาชอบช่วยเหลือ พวกคนยากจนไม่มีการศึกษา ทำให้ไปเรียนได้สอน เรื่องอย่าเสพยา อย่ายุ่งกับพวกบุหรี่อีกหน่อยก็มีงานทำครูเซฟเขาช่วยเราเข้างานได้
ธรรมะคือคุณากร